ได้9เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น0ผลที่ออก80 60นะผลที่สูตรคำนวณได้60ตรงๆขอให้เข้าอีกด้วยกัน
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในงวดของวันที่ 16นะ16 มกราคมนะครับวันที่ 16 ถูกหวยลาวนะครับวันที่ 17 ถูกหวยรัฐบาลนะครับอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นในนะครับ2คู่เท่านั้นนะครับงบน้อยนะครับงบน้อยๆ5งวดติดๆนะครับลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะฮะงวดวันที่ 16อ่ะท่านไหนที่ชื่นชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะอ่ะสำหรับในหลัก10จะได้เด่นตัวเดียวหลักหน่วยจะได้เด่น2ตัวนะครับสำหรับในเข้ามาตั้งแต่ในวันที่5 มกรานะครับเนาะอ่ะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน3 38นะครับแล้วก็45ก็ไปออกใน45ตรงๆไปออกในที่ในบนงวดที่2หลัก10หลักหน่วยผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน76นะครับแล้วก็53ก็มาใน53ตรงๆนะไปออกในบนอีกแล้วนะครับแล้วก็งวดวันที่9นะครับหลัก10หลักหน่วยผลที่ออกนะครับก็จะเป็นในที่ใน09นะครับแล้วก็05ก็มานะครับในที่ใน09ตรงๆ3งวดเลยนะครับแล้วก็วันที่12หลัก10หลักหน่วยนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน67 53นะครับก็มา53ตรงๆเลยนะครับแล้วก็ในที่ในล่าสุดวันที่14นะครับหลัก10หลักหน่วยผลที่ออกนะฮะเป็น80นะครับแล้วก็60ก็มา60ตรงๆนะครับอ่ะสูตรนี้ซื้อไว้ตรงๆเลยกันนะฮะสถิติก็หวังว่าจะเข้าอีกนะฮะมาอีกถูกอีกแล้วกันในสูตรนี้มาดูขั้นตอนนะฮะวิธีการคำนวณกันเลยนะฮะหาในที่ในหลัก10หาในหลัก10นะก็จะนำในที่ในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่2นะครับหลักพันคูณ5เนาะหลักร้อยนี่คูณ2ตัวเนาะคูณ2กับ5เด้อหลัก10คูณ4กับ5หลักหน่วยก็จะคูณ2ตัวเหมือนกันนะครับ2กับ5แล้วก็อย่าลืมบวกด้วยเลขคงที่7มีหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะที่คูณ2ตัวงวดถัดไปก็เหมือนกัน2 5เนี่ยก็คูณเลขคงที่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมบวกด้วย7นะก็หวังว่าสูตรนี้นะฮะจะเข้าอีกมาอีกถูกอีกเข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสูตรหวยก็มีเข้ามีหลุดเข้าบ้างนะครับหลุดบ้างสลับปะปนไปแล้วกันนะครับก็ขอให้เข้าอีกนะครับอ่ะงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีนะฮะกับในสูตรนี้แล้วกันนะครับงบน้อยนะครับเนาะสองคู่เท่านั้น เหมือนกันนะครับเลขคงที่มาคูณกันในงวดนี้เลยนะครับ2 5เป็น10นะเป็น0ไม่ต้องใส่หรอกนะ3 5เป็น15 6 2เป็น12 6 5 30 4 2เป็น8 2 5เป็น10 6 2เป็น12 6 5 30อ่ะเป็น0ก็จับบวกกันนะครับ8กับ2บวกกันก็จะเป็น0นะได้5กับ2บวกกันเป็น7 7บวกกับ7เป็น14ก็จะได้4นะครับตัวเดียวเลย ในหลัก10ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่2กับ5นะครับหลักหมื่นนี่ก็จะคูณด้วย5หลักพันก็จะคูณด้วย3นะครับหลักร้อยนี่จะคูณด้วยเลขคงที่5แล้วก็อย่าลืมบวกด้วยเลขคงที่ บวกด้วย7นะฮะขออภัย งวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับ2 5 5 3 5แล้วก็บวกด้วย7นะครับก็จะมี2 5 5 3 5บวกด้วย7นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเลขคงที่เหมือนกันนะครับสลับไปที่หลักหน่วยแล้วก็อย่าลืมบวกด้วย7นะครับจะมี2 5 5 3 5แล้วก็บวก7 2 5 5 3 5แล้วก็บวกด้วย7เหมือนกันนะครับเนาะมาคูณกันในงวดนี้นะฮะ2 2เป็น4 2 5เป็น15 5เป็น25 3 3นะฮะก็จะเป็นในที่ใน3 3เป็น9เนาะ6 5 30อ่ะเป็น0 4บวกกันกับ5เป็น9 9บวก9เป็น18 8บวกกันกับ7เป็น15ถึงตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้ม นะครับ5ไปเป็น6ก็จะได้แล้วในหลักหน่วยนะครับก็ผลที่ออกเป็น3 8 4 5ก็มาที่ใน4 5นี่ตรงๆถัดไปก็เลขคงที่เหมือนเดิมนะครับ8 2เป็น16 3 5เป็น15 8 2เป็น16 8 5 40 4 4นะฮะก็จะเป็นในที่ในนะฮะ16 4 5 20 2 5เป็น15 5เป็น25จับบวกกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน6บวกกันกับ5เป็น11 1บวกกันกับ6เป็น7 7บวกกับ6เป็น13 3บวกกับ5เป็น8 8บวกกับ7เป็น15ได้5นะครับสลับในที่ในหลัก10นะส่วนในที่หลักหน่วย8 2นะครับเป็น16 8 5 40 8 5 40 3 3เป็น9 8 5 40เป็น0 6บวกกันกับ9เป็น15 5บวกกันกับ7ก็จะเป็นใน2นะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น3ผลที่ออก7 6 5 3นะครับก็มาที่ใน5แล้วก็3นี่เห็นไหมครับก็มาตรงๆนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับถัดไปนะครับ0คูณอะไรเป็น0 7 5เป็น35นะครับ6 2เป็น12นะครับ6 5 30 4 5 25 5เป็น25นะครับ3 2เป็น6 3 5เป็น15นะครับ5บวก5เป็น10 2บวกกันกับ6ก็จะเป็นที่8 8บวกกันกับ5เป็น13 3บวกกับ7ก็จะได้0นะครับได้0นะสำหรับในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับเป็น0เป็น0 0คูณอะไรได้0นะครับ7 3เป็น21นะครับก็จะเป็นในที่1บวกกันกับ7ก็จะเป็น8ครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น9นะครับผลที่ออกก็จะเป็น0905นะครับก็เป็นใน0 09นะครับนี่ก็มาในที่ด้านล่าง ถัดไปนะครับก็เหมือนกันนะครับ0คูณอะไรก็จะเป็น0 9 2เป็น18 9 5เป็น45นะครับ0คูณ0แล้วก็5 5เป็น25 5บวก5เป็น10นะฮะก็จะได้ในที่ใน8กับ7บวกกันเป็น15ได้5ในหลัก10นะครับส่วนในที่หลักหน่วย3 2เป็น6 3 5เป็น15 5 9เป็น45 5บวก5เป็น10 6บวกกันกับ7เป็น13นะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น4ผลที่ออก6 7 5 3แล้วก็มาที่ใน5 3ตรงๆในที่ในบน ถัดไปนะครับก็2 2ให้เป็น4 7 2เป็น14นะครับ7 5เป็น35 4 5 25 5เป็น25 3 2เป็น6 3 5เป็น15ก็จะเป็นในที่ใน5บวก5เป็น10 4บวกกันกับ6เป็น0 4บวกกันกับ5เป็น9 9บวกกับ7เป็น16ก็ได้6นะในหลัก10ส่วนในที่ได้หลักหน่วย7 2เป็น14 7 5เป็น35 2 5เป็น10 6คูณ3เป็น18 7 5 35 5บวก5เป็น10 4กับ8บวกกันเป็น12 2บวกกับ7ได้9เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น0ผลที่ออก8 0 6 0นะผลที่สูตรคำนวณได้6 0ตรงๆขอให้เข้าอีกด้วยกันนะครับเนาะล่าสุดนะฮะ2 5เป็น10 8 5 40เป็น0 6คูณ4นะฮะก็จะเป็นในที่ใน24อันนี้เป็น0ก็4กับ7บวกกันเป็น1หลักหน่วย2 5เป็น15 5เป็น25 5 5เป็น25 8 3เป็น24อันนี้เป็น0 5บวก5เป็น14บวกกันกับ7ก็จะเป็นในที่1เพิ่มแต้มไปเป็น2ก็ล่าสุดนะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ใน1 1 1 2นะครับนี่แค่นี้ หรือมันอาจจะเป็นในที่ในนะครับ ถ้า5ถ้าเป็น5ก็เป็น6หรือ7 1 6หรือ1 7เนี่ย นี่แหละอันนี้ผมเพิ่มพิเศษให้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ย1 1 1 2อันนี้อาจจะเป็นตัวรองก็ได้นะครับชอบในตัวไหนก็นำไปซื้อแล้วกันแต่ก็หวังว่าสูตรนี้จะเข้าอีกแล้วกันสูตรหวยลาวนะครับสูตรนี้เป็นสูตรในที่ในสูตร16 16 16 8เป็นสูตรปุ๋ยนะครับเนาะ <laughs> ต้องมีชื่อด้วยนะครับหวังว่าจะเข้าอีกต่อเนื่องเป็นนะครับ6งวดติดๆแล้วกันนะครับก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้เนี่ย4 5นี่ก็มาตรงๆนะครับนี่เลย แล้วก็553นะก็ไปบนนะไปบน2งวดเลยเนี่ยครับแล้วก็มาล่างนะครับในงวดนี้นะ เป็นในที่ใน09ตรงๆนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน53นะครับนี่ก็ไปในที่ในบนตรงๆแล้วก็ใน60นะครับในล่าสุดนะฮะก็ไปออกในที่ในบน ส่วนมากก็ไปบนเยอะนะครับเนาะนี่นะครับมาบนเยอะมีแค่ในงวดนี้นะครับที่ไปล่างนะครับจับคู่ก็ ไม่เยอะเนี่ยนะครับอันนี้งวดนี้ก็4 5 4 6อันนี้ก็5 2 5 3อันนี้ก็0 8 0 9นี่ก็5 3 5 4นี่ก็6 9 6 0เนี่ยแค่นี้เลยนะครับก็5งวดติดๆนะฮะก็ขอให้เข้าเป็น6งวดติดแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ